นี่คือภาพบรรยากาศภายในงานวันรวมน้ำใจกาชาดจังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ณ ศาลาประชาคมที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี ด้วยจังหวัดชลบุรีได้กำหนดจัดงานประจำปีงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี และภายในงานเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ได้จัดให้มีการออกร้านมัจฉากาชาดจังหวัดชลบุรีขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดหารายได้ไว้สำหรับดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศล ตามภารกิจของสภากาชาดไทย โดยให้ความช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆ การส่งเสริมคุณภาพชีวิต การบรรเทาทุกข์แก่ผู้ยากไร้ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางสังคม โดยในการออกร้านมัจฉากาชาดจังหวัดชลบุรี จำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนเงินและสิ่งของ เพื่อนำไปเป็นของรางวัลให้แก่ประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยในครั้งนี้ได้มีส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมถึงภาคเอกชน และผู้มีจิตกุศลชาวจังหวัดชลบุรี ได้แจ้งความประสงค์ที่จะนำเงินและสิ่งของมาบริจาคสำหรับใช้เป็นของรางวัลในการออกร้านมัจฉากาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ของรางวัลทั้งหมดจะถูกหารเฉลี่ยเพื่อนำมาเป็นของรางวัลพิเศษในทุกวัน โดยจังหวัดชลบุรีและเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะคืนความสุขกลับสู่พี่น้องประชาชน ตามสโลแกนในการออกร้านมัจฉากาชาดจังหวัดชลบุรี คือขาดทุนคือกำไร